สวัสดีครับไอ้
ครับผม
โอ้ยบ่ได้พอจะโดนเนาะ เป็นยังไงอยู่สบายอยู่
สบายครับผม
สบายอยู่เนาะตะกี้เขาพอกันดู
ครับ
มื้อนี้แปลกใจไหม ขอบุกสวนเลยบ่
ได้ครับผม
ปกติมาส่งบักขี้ดื้อกับไอ้สะพังไปส่งอยู่พุ่นเนาะอยู่สวนไผ่เนาะ
ครับ ครับผม
มื้อนี้ขอบุกสวนกันนะเสียเด้ก็ได้เห็นไม่หยังอ้ายเนี่ย เฮ็ดจังซี่เนี่ย
อันนี้เป็น พันมันครับพันมันสิไปปลูก
ฮะ
พันมันสิไปปลูกครับท่อนมัน
เอ้า คือห้องไว้จังซี่อ้าย
ห่อไว้เพื่อเฮาแช่น้ำยาเฮาน่ะ
ฮะ
แช่น้ำยาครับ
ตัดมันแล้วก็มาแช่น้ำยาบ่
แม่นครับตัดท่อนพันธุ์ใส่กระสอบแล้วก็แช่น้ำยา
เอา ต้องแช่น้ำยาก่อนบ่อ้าย
ครับน้ำยากะ อันนี้แหละครับที่เอามานี่แหละ
เอาอีหยัง เอาบักขี้ดื้อดิบ่
ของบักขี้ดื้อเลยครับสูตรหนึ่ง
โอ้บักขี้ดื้อสูตรหนึ่งโอ
แม่นครับ
้
สูตรหนึ่งแช่3 มือครับ3 มือมันสิออก
ฮะ
3 มือมันสิออกสี่ละครับนี่
อันไหนไอ้ นี่บ่
แม่นครับนี่แหละ3 มือ
แค่สามมือทั้งออกสิ
แม่นครับนี่แหละ3 มือ
เอ้าเป็นหยังเขาก็จัง
นี่ครับ
ปกติข่อยคือจังเห็นใน เวลาเขาเจ้าปลูกเขาเจ้าก็บ่ต้องมีปงอหย่างมาอ้ายมันจังได
มันที่เป็นตามฤดูของมัน
ตามฤดูของมัน
ครับหน้าฝนเขาต้องให้มันงอกก่อน
อ๋อถ้าปลูกหน้าฝนให้มันงอก
แม่นครับหน้าฝนต้องให้มันงอกเวลาเขาไปเสียบเนี่ยมันสิบ่หยุดการเจริญเติบโตมันก็สิไปเลย
โอ้ แล้วถ้าเป็นนาเพื่อมันตุลาบ่ถ้ามันตุลากับไอ้มีนา
ครับ
บ่จำเป็นต้อง
บ่ต้องให้งอกครับแช่น้ำยาเสียบได้เลย
บ่ให้งอกเลย โอ้แต่ถ้าเกิดหน้าฝนปลูกยามนี่เขาต้องให้มันงอก
ครับให้มันงอก เพราะว่ามันงอกแล้วมันสิหนีหญ้าได้
โอ้ นี่เป็นภูมิปัญญาผมเนาะเป็นความรู้ชนิดหนึ่งเด้หาลางคนนี่บ่รู้ได้ว่าบ่ต้องเฮ็ดให้มันบงเนี่ย
ครับผม
งามสิงามกว่ามัน
แมนครับแมน
โอ้เพราะว่าหน้าฝนเนาะ
ครับผม
ฝนตกคักเนาะ โอ้พัดยังไงเนี่ย
ตัวนี้ซี่ครับซี่89
489
ครับผม
อันนี้จักไรหน่อยเนาะหมดนี่เนาะ
อันนี้สีได้อยู่10 ไร่ครับ11 ไร่ประมาณนี้แหละครับ
10 ไร่ 11ไร่
ครับ
อืม
พันมันพันเข้ามาใส่
ท่านก็ สั่งตรงมาจาก ศูนย์วิจัยมั่น
โอ้เป็นศูนย์วิจัยมันแล้วบอก
ครับผม
เขาเก็บพันมันของเขาบ่ได้แล้ว
ก็ได้คือกันครับแต่ว่าตอนแรกก็สั่งมาแตะพุ่นแต่ว่าตอนนี้เขาก็เก็บเอาพันธุ์มันของเขาแหละ
โอ้โอ้ดีเนาะ
ความยาวล่ะคะ
แนวไปได้อ่ะนี่
ประมาณ30 เซนครับ
30 เส้นต่อท่อนมันท่อนหนึ่งเนาะ
ครับผม
อ๋ออันนี้เป็นมาตรฐานเลยใช่ไหมคะ
30 เซน ก็ครับผม
สั้นหรือยาวอ๋อโอเค
ครับประมาณ30 เซน40 เซนนี่แหละครับประมาณนี้
โอ้หากมันขึ้นมาเลยเนาะ
ครับผมหัก
สามมือได้เนี่ยเบิ้งเบิ้งเบิ้งอีพอ
อันนี้แช่ 3 วันขอดูใกล้ๆหน่อย
เบิ้ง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 พี่น้องพี่น้องหมดอ่ะ
อ่า
สามมือเบิ้งหากเบิ้งน้ำยังหมดอ่ะ ปื๊ดถู
มีสูตรสารเสริมอยู่ข้างหลังพี่เอาให้ดูหน่อยได้ไหมคะว่าตัวไหนใช้ยังไงอ่ะ
นี่ครับนี่สูตรหนึ่ง
อันนี้ สูตรหนึ่งของเฮา
แม่นสูตรหนึ่ง
บักขี้ดื้อมึงจะเจอ
ครับ
ใส่ท่อนมันเลย
ใส่
ใส่จังได
น้ำ100 ลิตร
น้ำ100 ลิตร
ครับ ใส่อยู่ประมาณช้อนโต๊ะหนึ่ง
หนึ่งช้อนโต๊ะ
ครับเท่านั้น
แบบเจือจางตัวนี้
ครับผมใส่หลายบ่ได้มันลวก
โอ้อันนี้แบบเจือจางเนาะ
ครับ
โอ้คัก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 บัดที่นี่สูตรสองเนี่ยใส่ย่ำไหน
สูตรสองในเมื่อเขาไปปลูกอันนี้ปลูกมันเฮานี่ครับเอาสูตรหนึ่งก่อน
สูตรหนึ่งก่อน
สูตรหนึ่งพอเสียบแล้วปั๊บได้ประมาณ15ถึง28มื้อ
15ถึง28มื้อ
ฉีดสูตรหนึ่งก่อน
ฉีดสูตรหนึ่งก่อนเลยฉีดใส่ดินเลย
ครับ แมนครับฉีดใส่ดิน
เออหูไป
ใส่ดินกับใส่ต้นมันได้เลย
ต้นมันพร้อมปะ
ครับผม ต้นมันพร้อม บัดนี้มันก็สีงามนั่นแปลงนั้นผมฉีดแล้วเดี๋ยวเขาไปเบิ้ง
จะไปเบิ่งไหม
ครับนี่ใกล้ๆนี่
ครับ
ไปเบิ้งไหม
ได้โอ้แต่ว่ามื้อนี้นี่ถือว่าคักอยู่ดีเนาะอันนี้แซ่3 มื้อมานี่
แม่นครับ
แล้วตัวที่สองใช้ตอนไหน
สูตรสองนี่ครับ สูตรสอง
จ้ะ
สูตรสองเฮานี่
สะพังเนาะนี่เนาะ
ครับสะพังนี่สูตรสอง
สะพังใบบักขี้ดื้อสารเสริมเจริญเติบโตพืชพูดแล้วเว้ย
ครับ สูตรสองนี่ได้3 เดือนครึ่ง
3 เดือนครึ่ง
หรือ2 เดือนครึ่งก็ได้
จังสีด
ครับฉีด
ผสมจังได
ผสมการผสมบ่ครับ
ครับ
เอ้ยผมจะบอกยังไงล่ะฮึ
แล้วแต่เจ้าแล้วนี่
เออก็สิวางสั้น
ตามอัตราส่วนมันอีหลีก็คือหนึ่งซองเนี่ยน้ำ400 ลิตรเนาะ
ครับ
อีหลีเนี่ยก็คืออีหลี
ผมก็ใส่เนี่ย ผมก็ใส่นี่ ผมอยากเวอร์นิดจังหน่อยนะ
แน่
เวอร์ยังจีหนึ่งซองนี่ผมใส่แค่250 ลิตร
โอ้
ได้เท่านั้น
จำนั้น
ครับผม
ให้เราเกิดเข้มข้นเนาะ
เข้มข้น
บ่ธรรมดา
ยับยั้งต้นได้เด้อครับเด้อนี่
ฮะ
ยับยั้งต้นได้พร้อม
ยับยั้งต้นได้พร้อม
แมน
หมายความว่าจังได
การยับยั้งการเจริญเติบโตของต้นมัน
บ่ให้ต้นมันขึ้นสูง
แมนต้นมันท่วมหัวนี่ต้นมันสีท่วมหัวนี่เฮาไปยับยั้งไว้เลย เพราะว่าเฮาต้องการหัวเฮาบ่ได้ต้องการต้น
เออเอาตัวนี้ยับยั้งเลย
แมนครับ
นั่นเห็นบ่เอา
หยุดการเจริญเติบโตได้
แล้วระหว่างนั้นฉีดถี่ขนาดไหนอะคะ
อยู่ประมาณ15มื้อหรือ10มื้อฉีดเรื่อยๆครับ
ถึง10 มื้อฉีด
แมนครับ
จนกว่าจะเก็บเกี่ยว
ครับ
หมายความว่าสูตรหนึ่งนี่เขาใส่แต่แรก
รอบแรกได้แค่เดือนครึ่ง
ๆเดือนครึ่ง
หยุดเลย
หยุดพอเลย
ครับผม
ที่เหลือนำสะพังไปเลย
ที่เหลือ ครับ สูตรสองสูตรสองอย่างเดียว
เฮ็ดผู้เดียวบ่
เฮ็ดหลายคนอยู่ครับ
<laughs> ว่าได้ผู้เดียวเจ้าเก่งคักเก่งเลย
เฮ็ดนะครับ
ปกติเฮาปลูกบ้านนี่จักไรก่อน
ของผมก็อยู่100กว่าไร่ครับ 110 ไร่ประมาณนี้แหละ
โอ้ บ่หลายพี่น้องบ่หลายบ่หลายเฮ็ดบ่หลายแค่100กว่าไร่หนึ่ง
เออ
เออลืมแนะนำไป อันนี้ไอ้จักเนาะบ้านนั้นก็ไอ้จักบ้านนั้นก็
อยู่พังหาครับ
ผางหาอำเภอ
ตำบลตาเลียน
ตาเลียน
อำเภอกุจับ
กูจักเอาว่ามันตำบลขอนยุ่งไหม
บ่ครับขึ้นของตำบลตาเลียน
โอ้อำเภอกุจับ
ครับ
อุดรธานีพี่น้อง
ครับผม
เดี๋ยวมีหลายหมองอยู่ ปกติไปส่งเพิ่นอยู่พูนอยู่สวนไผ่เพิ่นน่ะมื้อนี้ขอโอ้ยอ้ายเอ้ยขอข่อยไปเบิ่งสวนเจ้าเลยเด้อสะดอกเฮ็ดหลายอย่างสะดอก ก็เลยมาพี่น้อง เดี๋ยวเฮาจะไปเบิ่งสวนไผ่พร้อมแล้วก็ มันสำปะหลังเนาะ
ครับผม
แต่ว่าอยากให้ โอ้ คักคักคักอีหลีหม่องนี้ ยอมรับเลยว่าหลายผู้หลายคนนี่ อ้ายแนะนำเพิ่นนะ ห่างคนนี่บ่มักแซ่เด้อ้าย บ่มักแซ่ลำมันเด้
การแช่ท่อนมันนี่ สิดีอย่างหนึ่งครับ สิดีอย่างหนึ่งคือเฮาเร่งราก
เร่งฮากเล่นมานี่
ครับ เขาเอิ้นว่าเร่งราก ให้รากเจริญเติบโตเร็ว ครับ เร่งรากให้เจริญเติบโต เพราะว่าเฮาไปเสียบใส่ดินปั๊บมันสิเดิน เดินเลย
เดินเลย
ครับผม เฮาบ่ต้องไปค่อย ถ้าปลูกหน้าฝนเนี่ยครับ
ถ้าปลูกหน้าฝน
ถ้าผู้ลางคนปลูกหน้าฝน ตัดแล้วแช่น้ำยาอิหยังกะซ่าง ไปเสียบเลย มันสิงอกช้า
อ๋อ
แล้วก็ตาย
เออ
ได้ซ่อมบัดนี้ ซ่อมหลาย
ซ่อมหลายก็เก่าอีก
ครับผม อันนี้เฮาเห็นนี่ เฮาเห็นนี่ หาลางท่อนมันบ่งอกเฮาก็บ่เอาครับ
เออ เฮาคัดเลยก่อนเล่นบ่
ครับผม
อันนี้บ่
หน้านี่เฮา
ค่ะ
นี่ครับ
นี่
อ๋อ
มันบ่อยากงอกดี เฮาก็บ่เอา
เห็นพี่บอกว่าปลูกมานานแล้ว มันที่นี่เวลาขายเขาตีเป็นเปอร์เซ็นต์แป้งไหมหรือยังไง ได้วัดไหมคะ
แล้วแต่ครับ แล้วแต่ผู้มักไปขาย
อ๋อ แล้วแต่
แต่ว่าผมขายมันรวม
ก็ขายรวมอ๋อ
มันรวม
2 บาท 20
อ้ายเคยเช็คเปอร์เซ็นต์แป้งบ่
เปอร์เซ็นต์แป้งบ่ครับ
เคยเช็คบ่
เคยครับ เคย เคย
ได้เท่าใด
ได้ 28 ครับ
28
ครับ 28 เปอร์เซ็นต์
โอ้ คักอยู่ดีเนาะ
28 ก็เยอะเลยแหละ
ได้ยินข่าวว่าอยู่บ้านสังกอเนาะ หลายเนาะ
ครับ
เฮ้ย อยากไปพ้อเด้ <laughs> พี่น้องเอ้ย ไปพ้อประทาได้ห้าว กินยอดมันน่ะนะ เออ เอ้า เดี๋ยวไปเบิ่งหม่องอื่นเนาะอ้ายเนาะ
ครับผม ครับ
เอาเด้อ คราวหนึ่ง คราวหนึ่งเด้อ เดี๋ยวไปเบิ่งหม่องอื่น จะเพิ่มไปใส่เด้อ
ไปเบิ่งสวนมันต่อก็ได้
เบิ่งสวนมันต่อเอาสวนมันเนาะ
ครับผม ไปเบิ่งสวนมันต่อ
ใกล้ๆนี่เนาะ
ครับผม
เดี๋ยวไป ไป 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 ไป
โอเคครับ